ยังจำกันได้ไหมหนุ่มไลฟ์สดขายรองเท้าคนดูไม่เกิน 5 คน แต่ไม่ย่อท้อผ่านไป 2 ปี ปัจจุบันชีวิตพลิกผันกลายเป็นเจ้าของบ้านหรูหลังใหญ่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเชื่อว่าหลายคนยังคงจำเรื่องราวของเขาได้นะคะสำหรับน้องปื๊ดหนุ่มไลฟ์สดขายรองเท้ามือสองค่ะที่มีคนดูไม่ถึง 5 คนเลยนะคะแต่น้องก็ยังทนไลฟ์ต่อไปอย่างไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคค่ะพร้อมกับประโยคที่ทำให้เขากลายเป็นที่รู้จักนั้นก็คือไม่มีคนดูไม่เป็นไรครับผมนั่งคุยคนเดียวก็ได้กระทั่งมีผู้ใหญ่ใจดีคนหนึ่งนะคะเจ้าของ account TikTok ชื่อ @ชมพู่1450ได้นำคลิปส่วนหนึ่งจากไลฟ์สดไปเผยแพร่พร้อมแท็กชื่อเพจของร้านและก็ยังช่วยอุดหนุนรองเท้าด้วยนะคะทำให้พ่อค้าคนนี้เริ่มเป็นที่รู้จักของชาวโซเชียลค่ะจากที่มีคนดูไม่ถึง 5 คนผ่านไป 2 วันกลับมีคนดูเพิ่มขึ้นเป็น 1,800 คนจากที่ไม่มีออเดอร์เลยนะคะก็กลายเป็นมีคนสั่งทุกนาทีขึ้นไลฟ์วันละ 150 คู่ก็ขายเกลี้ยงค่ะวันนี้ทีมงานจะพาทุกท่านไปอัปเดตชีวิตล่าสุดของหนุ่มขายรองเท้ามือสองคนนี้กันค่ะเพราะเมื่อวันที่ 5 กรกฎาคมนะคะเจ้าของ Facebook รองเท้ามือสองของแท้ PNN ได้โพสต์ภาพบรรยากาศในงานขึ้นบ้านใหม่ของน้องปื๊ดนั่นเองค่ะพร้อมทั้งได้ระบุข้อความนะคะว่าวันนี้ฤกษ์ดีทำพิธีขึ้นบ้านใหม่แบบอีสานบ้านเราให้อยู่เย็นเป็นสุขสงบบ้านนี้อยู่แล้วรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปขอบคุณพี่ๆที่ support มาโดยตลอดขอบคุณพี่ชมพู่เพจชมพู่เสื้อผ้าแบรนด์เนมจุดเริ่มต้นที่ทำให้มีคนรู้จักเยอะขนาดนี้ค่ะจากวันนั้นที่ขายของไม่ได้สักชิ้นเวลาผ่านไปแค่ 2 ปีพ่อค้าหนุ่มรายนี้ชีวิตก็พลิกผันกลายเป็นเจ้าของบ้านหลังใหญ่สุดหรูที่สร้างมาด้วยเงินจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองนะคะซึ่งด้านชาวเน็ตต่างก็เข้ามาร่วมแสดงความยินดีกับความสำเร็จครั้งนี้ของน้องปื๊ดกันยกใหญ่เลยทีเดียวค่ะขอขอบคุณข้อมูลจาก thethaiger.com ขอบคุณค่ะ